เข้ามาผมอยากจะพูดถึงในเรื่อง ที่มีการอภัยโทษนะครับซึ่งจริงๆแล้ว
เออเรื่องนี้เดี๋ยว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  สายมาน้อยพูดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะได้ได้แสดงความเห็นเพิ่มเติมให้ฟัง
คืออย่างนี้สไตล์ผมผมก็บอกเลยว่าครับ
เชิญเลยครับ
จะเหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรผมจะบอกว่าครับมึงไม่ต้องมาอภัยโทษพวกกูหรอกครับแต่ให้กูก็ไม่ยอมรับ เพราะการเสแสร้งอภัยโทษนะครับที่ว่าปล่อยคนเป็นแสนนะครับ ถามว่า นะครับพวกนั้นเขา ต้องหาต้องขังอยู่แล้วครับถ้ามึงจะทำคุณงามความดีให้กับแผ่นดินทำให้กับประชาชนนะครับ ไม่ต้องปล่อยคนที่อยู่ในคุกหรอกครับก็ปล่อยเขาเขารับคดีก็รับไปครับตามเรื่องตามเวลาที่ตัดสินไว้ครับถ้ามึงตัดสินมึงกล่าวหาเขาไปแล้ว แต่ถ้าจะอภัยโทษนั่นคืออภัยโทษให้คนทั้งแผ่นดินที่อยู่นอกคุกดีกว่า ซึ่งทุกคนได้รับความทุกข์ทรมานจากการกระทำย่ำยี ของทหารชั่วๆของรัฐบาลเผด็จการอยู่แล้ว นะครับถ้าจะคืนความสุขคืนตรงนั้นมากกว่าอะไรก็ได้ครับที่คิดว่าจะคืนได้ในเมื่ออำนาจมี ซึ่งวันนี้นั่นคือถ้าเขาจะทำแต่วันนี้สำหรับหมาน้อยนะครับผมจะไม่ยอมร้องขอมันนะไม่ขออภัยโทษมันและไม่ยกโทษให้มันด้วยครับแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสแสร้งทำคุณงามความดีไอ้ในเรื่องปัญญาอ่อนอย่างนี้ครับเพราะพวกมึงทำความเลวมาเยอะแล้ว นะครับมึงจะอภัยโทษก็เรื่องของมึงครับแต่กูจะไม่อภัยโทษให้พวกมึงนะครับ นี่นี่นี่ก็คือผมพูดตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้น การที่จะยกโทษให้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับมึงทำไปเถอะครับไม่สนใจนะครับเพราะยังไงก็